ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยกับเกียร์ฟอเวิร์ดครับโดยค่ำคืนนี้ครับเป็นค่ำคืนวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะครับค่ำคืนนี้ครับก็จะมีคิวลงเตะของฟุตบอลทีมชาติกันเริ่มมาแล้วนะครับและก็ยังมี FA ครับเก็บตกอยู่อีกหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยววันนี้หยิบยกมาให้ 4 คู่น่าสนใจสำหรับหน้าช่องของเราแล้วกันครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับก็ขอฝากเพื่อนไว้หน่อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ของผมก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาที่ผมทำคลิปหรือว่าขึ้นไลฟ์จะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของท่านนะครับรับรองครับว่าจะมีแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเน้นๆจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนหน้าช่องได้ฟินกันทุกวันอย่างแน่นอนครับและสำหรับผลงานในครอบครัวเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าตัว VIP 2 ชุดที่ผมให้ไปก็ต้องบอกว่าฟินจัดเลยทีเดียวนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวกับเรานะครับไปกันที่ทางเข้าหน้าช่องนะครับหรือไม่ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่แนวทางฟุตบอลในค่ำคืนนี้คู่แรกก่อนดีกว่าครับขอไปกันที่ยูโรรอบคัดเลือก 2024 ครับเป็นทางด้านของอิสราเอลครับจะต้องพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยวันนี้ครับจะเตะกันที่สนามกลางนะครับเพราะว่าอิสราเอลนั้นยังมีปัญหาภายในประเทศอยู่นะครับก็จะมีสงครามอยู่ก็เลยทำให้การได้เปรียบในการเล่นในบ้านของอิสราเอลนั้นลดลงไปครับเพราะว่าไปเตะกันที่ฮังการีนะครับแต่ผลงานอิสราเอลนั้นก็ถือว่าดูดีมีทรงอยู่พอสมควรเหมือนกันครับและวันนี้ต้องบอกว่ามาเจอกับสวิตเซอร์แลนด์สถานการณ์วันนี้จำเป็นเหลือเกินครับที่ทั้งสองทีมนี้จะต้องการแต้มเพราะว่าทั้งสองทีมนี้ก็ลุ้นเข้ารอบทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ผมว่าแลกกันมันแน่นอนและบวกกับกระแสวันนี้ในเรื่องของสูงต่ำนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ดูแล้วจะสูงๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เชื่อว่าจะมีการทำประตูได้เยอะครับคู่นี้เลือกไปที่เพดานไว้ครับส่วนคู่ต่อไปครับคู่ที่2ครับไปกันที่เกมอุ่นเครื่องทีมชาติครับเป็นทางด้านของปีศาจแดงแห่งยุโรปอย่างเบลเยียมครับจะต้องเปิดรังพบกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับสำหรับคู่นี้ครับเตะกันที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับเพราะฉะนั้นเบลเยียมวันนี้จะได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมและก็เสียงเชียร์พอสมควรครับรวมไปถึงแท็กติกของโดมินิโกเทเดสโกครับที่ต้องบอกว่ากำลังลงตัวสุดๆครับระบบ 4-3-3 นำทีมมาโดยเดนโดตอสซาเชเรมี่โดกูและก็โรเมลูลูกากูกำลังเล่นกันได้อย่างเข้าขาและมั่นใจนะครับส่วนทางด้านของเซอร์เบียนะครับอาจจะต้องมีการปรับทัพอยู่บ้างครับเพราะว่าพวกเขายังมีเกมยุโรปให้ต้องพะวงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับจึงทำให้คู่นี้ครับถ้าบทกันแล้วเนี่ยนะครับเบลเยียมน่าจะจัดหนักจัดเต็มมากกว่าแถมได้เปรียบในการเล่นในบ้านได้เปรียบเสียงเชียร์เกมวันนี้1ลูกผมว่าไม่ยากเกินไปครับคู่นี้เลือกไปที่เบลเยียมครับส่วนคู่ต่อไปคู่ที่3ครับเราไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาครับเป็นทางด้านของคองโกจะต้องเปิดรังพบกับทางด้านของมอริเตเนียนะครับสำหรับคู่นี้ครับคองโกดูดีกว่าจริงครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านที่ตัวเองถนัดด้วยครับทัพคองโกในชุดนี้ครับต้องบอกว่าสตาร์ดังในยุโรปมากันครบครันเลยครับวันนี้มาเจอมอริเตเนียที่ผลงานดูดีขึ้นก็จริงแต่ในช่วงเวลานี้ผมมองว่าการที่ต้องมาเจอกับคองโกในบ้านของคองโกไม่ใช่งานง่ายครับเกมวันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าบทกันแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งของคองโกมีลุ้นมากกว่าอยู่ดีครับ1ลูก ผมว่ามีในมือรอลุ้นลูกที่ 2 ฟินได้เลยครับและมาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับวันนี้เราไปกันที่ฮอลแลนด์ U19 ครับจะต้องเปิดรังพบกับลักเซมเบิร์ก U19 ครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับเพราะว่าฮอลแลนด์เหนือกว่าเยอะนะครับเพราะว่าลักเซมเบิร์กเนี่ยนะครับมีผลงานที่ไม่ได้ดีเลยนะครับแถมเสียประตูค่อนข้างง่ายครับเกมนี้บทกันแล้วเนี่ยนะครับยังไงฮอลแลนด์ก็ดูเหนือกว่าครับกับกระแสวันนี้ที่เปิดมาถึงแม้ว่าจะแรงก็ตามแต่ก็ยังเชื่อว่าฮอลแลนด์ U19 ชุดนี้ยังเหนือกว่าเยอะครับบอลเนี่ยนะครับคนละชั้นกันเลยครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เลือกได้เลยครับไปที่ฮอลแลนด์ U19 ครับวันนี้4ประตูผมว่าไม่ยากครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ4คู่น่าสนใจนะครับคืนนี้ครับเอาไปเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัวกับผมรับแนวทางทัศนฟุตบอลเพิ่มเติมกว่านี้ไปกันที่ทางเข้าหน้าช่องนะครับรับรองว่าฟินทุกวันแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์เฟิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.